โอเคครับวันนี้ ผมอยู่กับน้องออดดี้ นะครับตอนนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง Tech Startup สายเกษตร นะครับดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับน้องออดดี้ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมนนทวัฒน์ช่ำชองนะครับ เป็น Business Developer ของบริษัท Beaver Tech นะครับเราเป็นบริษัทที่ทำเทคโนโลยีเกี่ยวกับภาคการเกษตรนะครับ Agriculture Technology เรายังเป็นสตาร์ทอัพ เป็นสตาร์ทอัพอยู่นะครับเป็นสตาร์ทอัพ Agritech แล้วกันครับเรียกนี้ดีกว่า
ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมกับน้องออดดี้เนี่ยก็ทำงานร่วมกันมานะครับก็คือเราบุกเบิกสาย
ครับ
Agritech เนี่ย น่าจะปีหนึ่งนะออดดี้นะ ปีหนึ่งไหม
ปีหนึ่งแล้วครับปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งพอดีนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย เรากำลังต่อยอดกันนะครับในมุมของบริษัท App Republic มาต่อยอดต่อ
ครับ
ที่จะทำอีกโปรเจกต์หนึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวออดดี้จะเล่าให้เราฟังด้วยนะครับงั้นเริ่มจาก
ครับ
เริ่มต้นก่อนนะครับเริ่มต้นก่อน ออดี้ทำในมุมไหนหนึ่งปีลองเล่าที่ว่าตอนเริ่มต้น เมื่อปีก่อนที่เราเริ่มกันตอนนั้นเราใช้บริษัท Beaver Tech เนาะ
ใช่ครับ
Agriculture Technology ในมุมที่เราทำเนี่ยมันชื่ออะไรแล้วมันทำเรื่องอะไรครับ
ครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆตัวบริษัท Beaver Tech เองเนี่ยครับได้รับโอกาสนะครับจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ ในกระทรวงเกษตรนะครับก็คือท่านรัฐมนตรีประภัตร โพธสุธนเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรครับได้รับมอบหมายให้มาออกแบบเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะไปช่วยเกษตรกรนะครับทั้ง กรมการข้าวนะครับแล้วก็กรมปศุสัตว์นะครับในส่วนของกรมการข้าวเองเราก็ทำตัวเป็นเครื่องมือเป็น Search Engine นะครับที่ชื่อว่า Seed Online นะครับ ตัวนี้ก็คือจะสามารถค้นหาว่าเรามีพันธุ์ข้าวไหนบ้างที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ศูนย์ไหนนะครับมีจำนวนเท่าไหร่มีพันธุ์ชื่ออะไรบ้างนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Ecatt นะครับเรียกว่า Electronic Cattle Commerce นะครับก็คือ Ecatt เรียกสั้นๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยกำลังจะได้รับการประกาศใช้จากกรมปศุสัตว์ ตอนนี้เรากำลังรออยู่ในระหว่างการเซ็น MOU กับกรมปศุสัตว์อยู่นะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก ธนาคารธกส.นะครับ ที่มาช่วยสนับสนุนในเรื่องของเป็นแหล่งเงินกู้ให้กับเกษตรกรที่เขาอยากเลี้ยงโคนะครับ ตัว eCat
ที่มาที่ไปที่มาที่ไปของ Ecatt นะครับที่มาที่ไปของ Ecatt ทำไมต้องมี Ecatt นะครับแล้วก็ใครได้ประโยชน์จาก Ecatt บ้างนะครับใน supply chain มีใครบ้างใครเป็นพันธมิตรนะครับใครเป็น partner กับโปรเจกต์นี้แล้วก็ผู้ที่ได้รับประโยชน์จริงๆจากโปรเจกต์เนี้ย มีใครบ้างลองออดดี้ลองอธิบายรายละเอียดนิดนึงครับ
จริงๆแล้ว Ecatt นะครับเกิดจากแนวความคิดนะครับว่า เกษตรกรไทยเนี่ย ปีหรือ2ปีที่ผ่านมาประสบปัญหาเยอะ มีภัยแล้งมีหนี้สินเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับ ผลผลิตทางการเกษตรจะราคาตกต่ำ นะครับ ทางท่านรัฐมนตรีประพัฒน์ก็มองเห็นว่าน่าจะลองใช้ การเลี้ยงสัตว์นะครับมาเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร เนาะ ก็คือ เราก็มองว่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวนะครับก็คือเลี้ยงวัวเนื้อนี่แหละ เรียกง่ายๆว่าเกษตรกรทั่วไปก็เลี้ยงวัวอยู่บ้านปลูกพืชด้วยเลี้ยงวัวด้วยนะครับก็จะพัฒนาตัวการเลี้ยงวัวเนี่ยให้มาเป็นรายได้หลักซะนะครับให้มาสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรซะนะครับ ก็คือ ตัว Ecatt เองอ่ะ เราจะพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงขุนเพื่อขายนะครับ ในกรณีนี้ก็จะเป็นการขุนเพื่อขายที่ส่งออกไปทางจีนนะครับก็คือแต่ว่าต้องผ่านชายแดนลาวก่อน ตอนนี้เนี่ย เส้นทางหรือ ไทม์ไลน์หรือ road มันเนี่ยครับ roadmap มันเนี่ยมันถูกวางไว้หมดแล้วว่ามีด่านกักกันที่อำเภอเชียงแสนนะครับก็คือเป็นด่านที่จะออกไปนะครับ แล้วก็ การเลี้ยงสัตว์ของไทยเนี่ยเดิมทีมันมีปัญหาอยู่ เกษตรกรก็ต่างคนต่างเลี้ยงนะครับเลี้ยงแล้วก็มีได้ผลผลิตบ้างไม่ได้ผลผลิตบ้างมีคุณภาพต่ำบ้างนะครับ ตัว Ecatt เราก็มองว่าเราจะใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการตลาดมานำ ภาคการผลิตครับ ก็คือ Ecatt เองเราจะรวบรวมว่า มีวัวขุนเนี่ยในพื้นที่ใดบ้างในสหกรณ์หรือวิสาหกิจใดบ้างนะครับพร้อมขายกี่ตัวนะครับ เป็นวัวประเภทไหนนะครับมีพันธุ์อะไรนะครับแล้วก็สามารถ เข้าดูผ่านออนไลน์ได้ง่ายๆนะครับ
แสดงว่า
ทีนี้
Ecatt เนี่ยก็เป็น ที่รวบรวม Big Data ของกรมปศุสัตว์เลยในมุมหนึ่งเพราะว่าก็คือสามารถที่จะ
ใน
trace หรือ track วัว
ใช่ครับ
ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากไหน ใช่ไหมครับจากฟาร์มไหนไปที่ไหนอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับก็แต่ว่าตัว Ecatt อาจจะยังไม่ถึงระดับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับแต่มีแต่ว่าต้นน้ำมันมี นะครับมีว่าเป็นวัวที่มาจากไหนมาจากใครเลี้ยงหรือใครเอามาขายให้
อ่า อ๋อใครเลี้ยง
ใช่ครับ
อ่า
หรือใครมาขายให้ ให้กับกลุ่มวิสาหกิจที่เอามาเลี้ยงต่อนะครับแล้วสามารถ tracking ย้อนหลังได้ว่า พันธุ์เนี้ยหรือวัวตัวเนี้ยมีเบอร์หูมีประวัติการทำวัคซีนยังไงมีการเลี้ยงเบื้องต้นเป็นยังไง
อืม
อย่างเงี้ยนะครับในมุมที่พี่จิมพูดก็เป็นถูก
ตะกี้ตะกี้ ใช่ตะกี้อดีมีพูดถึงธกสด้วยธกสเข้ามา
ใช่ใช่
เกี่ยวหรือเข้ามาเป็นพันธมิตรเข้ามามีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ยังไงครับ
ในสิ่งที่เรามองกันคือ partner ของ ecatt นะครับนอกจากกรมปศุสัตว์เองแล้วนะครับ ที่เราได้รับโอกาสจากกรมปศุสัตว์ก็เป็นท่านผอ.วิวัฒน์นะครับกับผู้ช่วยกิติครับที่เป็นผู้ผลักดันโครงการนี้นะครับ แล้วยังมีอีกอันนึงก็คือเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับธกส.นะครับตัวนี้ ธนาคารเนี่ยเขามาช่วยเป็นแหล่ง เงินกู้นะครับให้กับเกษตรกรที่อยากเลี้ยงวัวก็มาลงทะเบียนในระบบเรานะครับแล้ว รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจซะนะครับ ธกส.ก็จะจ่ายเงินกู้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจเพื่อ
อืม
เอาเงินไปซื้อวัวมาเลี้ยง
อืม
นะครับ ทีนี้ การที่เรามี ecatt เราก็จะมีกลุ่ม ต่างๆการลงทะเบียนกลุ่มต่างๆนะครับกลุ่มที่จะขายวัวให้กับวิสาหกิจก็มีลงทะเบียนนะครับคนที่จะเลี้ยงก็เป็นวิสาหกิจก็มาลงทะเบียนไว้นะครับหรือคนที่เป็นพ่อค้าอยากจะซื้อวัวจากวิสาหกิจก็มาลงทะเบียนไว้ เพราะฉะนั้นในระบบ ecatt เราจะมี แบ่งเป็นตะกร้าตะกร้าเป็นส่วนๆมี database ที่ในฝั่งตัววัวในฝั่งการเลี้ยงก็มี database ของ ที่เป็นตัววัวคุณลักษณะนะครับ ประวัติวัคซีนนะครับ กลุ่มที่มีเกี่ยวข้องกับการค้าขายก็จะมีคนที่ขายให้หรือคนที่จะมาซื้อนะครับซึ่งพวกนี้เราก็จะมี database เก็บไว้นะครับเราก็จะเห็นว่า มูลค่าของการซื้อขายวัวนะครับในปีนี้หรือว่าในช่วงฤดูนี้นะครับ 3-4 เดือนที่จะถึงเนี่ย รุ่นหนึ่งเนี่ยมันจะมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่และสามารถผลิตได้อีกเท่าไหร่นะครับ4 เดือนถัดไปจะมีวัวออกมาสู่ตลาดเนี่ยอีกกี่หมื่นตัวกี่แสนตัวตัวนี้ก็จะสามารถดูได้เหมือนกันธกส.ก็จะเป็น
แสดงว่าเกษตรกรก็ได้ประโยชน์ในมุมหนึ่งก็คือได้เข้าถึงแหล่งเงินทุน นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ทาง ธนาคารเองก็ มองว่า ข้อมูลจากตรงนี้ก็จะรู้ว่าเกษตรกรคนไหนเลี้ยงวัวกี่ตัวถูกไหมครับอยู่ในระดับไหนแล้ว
ทั้งในมุมธกส.เองนะครับเขาก็จะมีเรื่องความสะดวกสบายด้านการบริหารจัดการสินเชื่อของเขา
อืม
ครับเพราะว่าตัวข้อมูลเกษตรกรหรือกลุ่มที่จะเป็นลูกค้าเงินกู้เนี่ยเราถูกบันทึกไว้หมดแล้วนะครับ
อืม
แล้วตัววัวก็ถูกบันทึกไว้แล้วด้วยว่าเป็นวัวตัวไหนมีรูปด้วยนะครับมีรูปด้วย4รูป
อืม อืม
เป็นรูปที่ลักษณะและมีเบอร์หูติดชัดเจน เห็นชัดเจนนะครับ
อืม
ก็เท่ากับว่า ตัววัวก็เป็นหลักประกันเงินกู้นะครับ
อืม
ข้อมูลของกลุ่มวิสาหกิจที่ลงทะเบียนไว้ก็เป็นข้อมูลของลูกค้าสินเชื่อ เพราะฉะนั้นตัวธกสเองนะครับเขาได้รับผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะในด้านของการบริหารจัดการสินเชื่อเขา
อืม
ครับ
แล้วนอกจากแหล่งเงินทุนแล้วเหมือนว่าที่เคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง การประกันความเสี่ยง
ใช่
ต่างๆเนี่ยก็เข้าถึงตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ ในฝั่งที่เป็นฟังก์ชันเสริมของมันเราเรียกว่าธกสก็จับมือร่วมกับบริษัทประกันภัยนะครับซึ่งปัจจุบันน่าจะเป็นบริษัททิพยประกันภัยนะครับ มี Product ตัวหนึ่งที่ ใช้ เพื่อการเลี้ยงวัวนะครับว่า วัวตัวไหนนะครับที่เข้ากรมธรรม์นี้แล้วมีการตายมีการบาดเจ็บขาหักเสียหายก่อนที่มันจะถึงอายุตามเกณฑ์อันนี้ บริษัทประกัน เขาจะให้การเคลมนะครับก็คือ
อืม
อย่างที่พูดไปตะกี้นะครับว่าตัววัวมันมีเบอร์อยู่แล้วนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเรามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะฮะแล้วมีป้ายทะเบียนมัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทประกันเขาก็ยินดีครับว่า วัวนี่มันก็มีทะเบียนมีประจำตัวของมัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็น สินทรัพย์ที่จะมาค้ำประกันเงินกู้ได้เหมือนกันแล้วก็ควรจะมีหลักประกัน
อืม
มีเบี้ยประกันได้เหมือนกันอย่างนี้ครับ
อืมอืม ตัวนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าใน supply chain ก็จะได้ประโยชน์กันหมดนะครับตั้งแต่เกษตรกรผู้เลี้ยง
ก็ แทบ ครบทุกฝ่ายครับครบทุกฝ่าย
นะครับ สหกรณ์ธกส
ครับ
นะครับทางกรมก็ได้ Big Data ไปเพื่อดูแล
ใช่ครับ
ทุกสุขของเกษตรกรได้ง่ายขึ้นนะครับ ประเมิน ตัวเลขจำนวนเกษตรกรที่เลี้ยงวัวและจำนวนวัวเนี่ยในปีปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ผมจำได้ตัวเลขคร่าวๆนะครับสำหรับตัวเลขปี 2562 เนาะ มีจำนวนวัวที่ผลิตได้ในประเทศไทยประมาณ 800,000 ตัว
อืม
แล้วก็มีการเลี้ยงเพื่อส่งออกก็ ประมาณอยู่ 400,000 ตัวนะครับ
ครึ่งครึ่งเลย
ครึ่งๆเลยครับมูลค่าการส่งออก
ครึ่งครึ่งเลย
ก็ประมาณ 10,000 ล้านบาทนะค
โอ้
รับก็มองว่ามันเป็นสินค้าที่หรือว่าเป็นสินค้าภาคเกษตรที่มีมูลค่าสูงอยู่ และมีมูลค่าการส่งออก ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยมองว่า
ซึ่งตัวการส่งออกนี่ก็มาเกี่ยวกับ Ecatt ได้ไหมหรือว่า
ใช่ใช่ครับ
เออ
โดยตรงเลยครับ
โดยตรงเลย
Ecatt นี้เป็นภาคของการส่งออกโดยตรงเลย
เพื่อส่งออกเลย
ส่งออกโคเนื้อแบบมีชีวิตนะครับ จะเป็น
โอ้มูลค่าสูงมาก
ใช่ครับ
มูลค่าสูงมาก
ก็คือส่งออกไปที่ลาวเนี่ย 77% จากมูลค่าทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก็คือเอาง่ายๆปลายทางตลาดของเราก็คือประเทศจีนนะครับ
อืม อืม
ซึ่งก็มีพรมแดนติดกับลาวอยู่ครับ
มองในมุมหนึ่ง ก็เป็นเหมือน ระบบอีคอมเมิร์ซในมุมหนึ่งนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็คืออย่างที่ออดี้พูด
ชื่อมันก็เป็น commerce shuttle commerce
นะ คือพอออดี้เปรียบเทียบเป็นมอเตอร์ไซค์ก็มองเห็นภาพก็คือเหมือนเรา
ใช่
เลี้ยงวัวอยู่แล้วเราก็เอามาลงทะเบียนมาขึ้นทะเบียนก็คือเบอร์หูที่ว่านี้ใช่ไหมครับ
เอามาขึ้นทะเบียนซะ
ติดเบอร์ที่หูเนี่ยนะครับแล้วก็คุณก็พอคุณลงทะเบียนปุ๊บใน
ใช่ครับ ครับ
ecatt คุณก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนคือพูดง่ายๆคือกู้เงินมาเลี้ยงวัวได้
ได้เลย กู้เงินได้เลย
นะครับแล้วก็ยังสามารถซื้อกรมธรรม์ประกันหากวัวเสียชีวิตหรือเกิดอะไรขึ้นเป็นโรคภัยใช่ไหมครับ
ซื้อประกัน ครับ ครับ
ในมุมหนึ่งแล้วก็พอเลี้ยงไปก็สามารถขายผ่านระบบ ecatt ได้เลย
ขายได้เลย
นะครับ ผู้ซื้อในอนาคตก็สามารถที่เข้ามาดูนะครับเข้ามาจองกับตัว ecatt ได้เลยตัวนี้ ecatt เนี่ยเราเปิดตัว เมื่อไหร่ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการเซ็น MOU กับทางกรมนะครับแต่ว่าคาดว่าจะเปิดตัวใช้จริงๆก็คือประมาณเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับประมาณเดือนหน้า
ก็อีกเดือนเดียวเอง
ครับ
นะครับทีนี้พอถ้าเปิดตัวแล้วเนี่ยเกษตรกรที่สนใจ นะครับที่ต้องการที่จะ เข้ามาใช้ตัว ecatt เนี่ย
ครับ
ปกติขั้นตอนมันต้องเป็นยังไงยุ่งยากไหม
จริงๆตัว ecatt เราออกแบบนะครับให้การลงทะเบียนมันง่ายๆสำหรับภาคเกษตรกรนะครับ ก็คือเกษตรกรจะมีหน้าที่เข้ามาลงชื่อก่อนให้กับวิสาหกิจแล้ววิสาหกิจจะเป็นคนฟิลข้อมูลของ
อ่า
เกษตรกรเนี่ยเข้ามาสมัครโดยผ่าน2ช่องทางนะครับก็คือเราทำเป็น Line OA นะครับก็คือเข้าผ่านมือถือได้เลยกับอีกอันนึงก็เป็น
อืม
user ที่ใช้ผ่านเว็บนะครับของ ใช้คอมพิวเตอร์ PC หรือโน้ตบุ๊กได้เหมือนกัน2
ง่าย
ครับ
แสดงว่าทุกคนเข้าถึงได้
เข้าถึงได้
นะครับง่ายโอเค ดีครับเดี๋ยว ผมกับออดดี้จะคุยกันต่อนะครับเพราะว่า ออดดี้มีแนวทางที่จะต่อยอดจากระบบ ecatt นะครับ
ครับ
ไปทำเรื่องอื่นด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะปิดการบันทึกคลิปนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะอัดใหม่มันจะได้กลายเป็น2คลิป นะครับโอเคครับแป๊บนึงนะครับสักครู่